สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยร้ายที่กำลังระบาดอยู่บนโลกออนไลน์ นั่นก็คือการหลอกลวง ไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกให้รัก หรือโดนหลอกเงิน หลายคนอาจได้ยินข่าวเกี่ยวกับ The Icon Group ที่สร้างความเสียหายให้กับผู้ลงทุนจำนวนมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่า รูปแบบการหลอกลวงแบบนี้ยังมีอีกมากมาย โดยเฉพาะการหลอกลวงที่ใช้ความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือที่เรียกว่า Romance Scam เรามาดูความเหมือนและความแตกต่างของ The Icon Group และ Romance Scam กันดีกว่า เริ่มจากความเหมือน ทั้ง The Icon Group และ Romance Scam มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ การหลอกลวงให้เหยื่อหลงเชื่อ และเสียเงิน ทั้งคู่ใช้เทคนิคทางจิตวิทยา ในการสร้างความน่าเชื่อถือ เช่น การสร้างภาพลักษณ์ที่ดี การสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และการเร่งให้ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ต่อมาเรามาดูเรื่องความแตกต่าง แม้ว่าทั้งคู่จะมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่รูปแบบการหลอกลวงก็แตกต่างกัน The Icon Group มุ่งเน้นไปที่การหลอกลวงให้ลงทุน ใช้ข้อมูลที่เกินจริง หรือให้ข้อมูลที่ทำให้เหยื่ออาจจะเข้าใจผิด เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อลงทุน ส่วน Romance Scam มุ่งไปที่การสร้างความสัมพันธ์รักแบบออนไลน์ เพื่อหลอกล่อให้เหยื่อโอนเงินให้ เรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่า เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง 1. ตรวจสอบข้อมูล ก่อนตัดสินใจลงทุนหรือให้เงินใคร ควรตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียด 2. ระวังการติดต่อที่ดูดีเกินจริง ถ้ามีใครสักคนเข้ามาติดต่อคุณ และแสดงความสนใจในตัวคุณอย่างรวดเร็วเกินไป ควรระวังไว้ให้ดี 3. ระวังการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริง มักจะมีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน 4. ระวังการหลอกล่อให้โอนเงิน ถ้ามีใครสักคนขอให้คุณโอนเงินให้ โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานา ควรปฏิเสธและติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที 5. ปรึกษาคนรอบข้าง ถ้าคุณรู้สึกไม่แน่ใจหรือสงสัย ควรปรึกษาคนรอบข้างที่คุณไว้ใจ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยโอกาส แต่ก็มาพร้อมกับความอันตราย การระมัดระวังตัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก่อนจะตัดสินใจทำอะไร ควรคิดให้รอบคอบ และปรึกษาผู้รู้เสมอ ถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับกลวิธีในการหลอกลวงของ Romance Scam ก็มาเรียนเพิ่มเติมได้ในคอร์สฟรีของเรา วิธีป้องกันการหลอกให้รักออนไลน์ สนใจทักมาที่ line @ก็.michael เราสร้างคอร์สนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณค้นหาความรักบนออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย เพื่อคุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ